เป็นเวลา1ซีซั่นหลังจากที่เขาถูกปล่อยตัวในช่วงซัมเมอร์นี้ กราบสวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 13ET Football Variety ก่อนอื่นเลยยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดทุกๆอย่างที่คุณอยากจะกดได้เลยนะครับได้เวลาเกษียณดีเอโก้ โกดินประกาศ retire ดีเอโก้ โกดินนะครับยอดกองหลังทีมอุรุกวัยประกาศอำลาอาชีพนักเตะอย่างเป็นทางการแล้วในวัย 37 ปี หลังจากค้าแข่งกับเวเลสซาฟิลทีมในลีกอาร์เจนตินาเป็นสโมสรสุดท้ายดีเอโก้ โกดินนะครับผ่านการเล่นฟุตบอลโลกมาแล้ว 4 สมัย และส่วนใหญ่หากินอยู่ในลาลิก้ายาวนานที่สุดกับการเป็นสตาร์ทีมแอตเลติโกมาดริดระหว่างปี 2010 ถึง 2019 ซึ่งเขาได้แชมป์ลีกกระทิงดุโกปาเดลเรยูโรปาลีก 2 หน และยูฟ่าซูเปอร์คัพ 3 หน นอกจากนี้นะครับเดียโก้ โกดินซึ่งรับใช้ทีมชาติมาทั้งสิ้น 161 นัด เคยเล่นให้กับอีกหลายสโมสรทั้งเบียริล อินเตอร์มิลาน กายาลี แอตเลติโกมิเนโร และเวเลสซาฟิล สวัสดีครับฟุตบอล วันนี้ผมยุติอีก stage ในชีวิตของผมแล้ว ผมกำลังจะกลับบ้านพร้อมกับครอบครัวของผมในตอนนี้ มันเป็นสิ่งที่ผมต้องการเสมอนับจากนี้ไป ผมต้องการใช้ชีวิตในประเทศของผม รวมกับครอบครัวของผม โกดิน โพสต์ลงสื่อโซเชียลเมื่อวันที่ 31 กรกฎาคมที่ผ่านมา 1 วันหลังจากการลงเล่นให้ต้นสังกัดในนัดปิดซีซั่นที่ออกไปพ่ายอูลากัน 1-0 รวมเวลาในการค้าแข้งทั้งสิ้น 20 ปี แฟนผียิ้ม ลามุดฮอยลุน ผ่านตรวจร่างกายเซ็นแมนยูวันนี้ ฟาบิซิโอ โรมาโน่นะครับเหยี่ยวข่าวลูกหนังคนดังคอนเฟิร์ม ลามุสฮอยลุน ผ่านการตรวจร่างกายแล้ว เตรียมเซ็นซบแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างเป็นทางการวันพรุ่งนี้ ลามุสฮอยลุนนะครับกองหน้าดาวรุ่งทีมชาติเดนมาร์กของอตาลันตาผ่านการตรวจร่างกายขั้นสุดท้ายกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเรียบร้อยแล้วเมื่อวันอังคารที่ผ่านมา ตามรายงานข่าวจากฟาบิซิโอ โรมาโน่ผู้สื่อข่าวแวดวงฟุตบอลที่เชื่อถือได้ โรมาโน่ระบุผ่านทวิตเตอร์ส่วนตัวว่าลามุสฮอยลุนเพิ่งเสร็จสิ้นขั้นตอนการตรวจร่างกายและได้มีการทำภารกิจส่วนแรกเกี่ยวกับสื่อในฐานะแข้งใหม่ของปีศาจแดงแล้ว ทั้งนี้นะครับรามุส ฮอยลุนและทีมงานของเจ้าตัวได้เดินทางออกจากแคริงตันเรียบร้อยแล้ว โดยการเซ็นสัญญาเป็นผู้เล่นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะมีขึ้นในวันพุธนี้ รวมถึงการประกาศอย่างเป็นทางการของสโมสร ทั้งนี้นะครับตามรายงานข่าวระบุว่าอตาลันตาตกลงขายรามุส ฮอยลุนให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ที่ราคา 75 ล้านยูโร หรือราวประมาณ 2,850 ล้านบาท บวกโบนัส 10 ล้านยูโร หรือราวประมาณ 380 ล้านบาท ขณะที่หัวหอกวัย 20 ปี จะจรดปากกาเซ็นสัญญาค้าแข้งในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดเป็นเวลา 5 ปี โดยมีออปชั่นขยายสัญญาเพิ่มอีก 1 ปีด้วย จอคืนรังเก่าลือหึ่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพร้อมเซ็นสัญญาจอห์นนี่ อีแวน สื่อไอริชปูดนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพร้อมเสนอสัญญาให้กับจอห์นนี่ อีแวนอดีตกองหลัง 1 ปี หลังจากเอริกเทนฮากผู้จัดการทีมชาวดัตช์แสดงความประทับใจถึงความเป็นผู้นำของดาวเตะทีมชาติไอร์แลนด์เหนือ สื่อดังกล่าวนะครับรายงานเมื่อวันที่ 1 ว่าจอห์นนี่ อีแวนเซนเตอร์ฮาล์ฟวัย 35 ปีกำลังจะได้สัญญากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอีกหนเป็นเวลา 1 ซีซั่นหลังจากที่เขาถูกปล่อยตัวในช่วงซัมเมอร์นี้ และกลับมาขอร่วมซ้อมกับปีศาจแดงเพื่อรักษาสภาพความฟิตในระหว่างมองหาต้นสังกัดใหม่ อย่างไรก็ดีนะครับจอห์นนี่ อีแวนซึ่งลงเล่นให้กับแมนยูตั้งแต่สมัยเป็นเยาวชนก่อนย้ายไปร่วมกับเวสต์บรอมวิชอัลเบียนในปี 2015 ได้รับเซ็นสัญญาระยะสั้นจากเทนฮากเพื่อที่จะสามารถลงเล่นในเกมปรีซีซั่นได้ ซึ่งเจ้าตัวได้ลงบูให้กับเรดเดวิล 3 เกม ฟัดกับลียง เลดแฮม และดอร์ทมุนด์และที่สำคัญนะครับกองหลังจอมเก๋าได้รับหมายเลขเสื้อจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วย แม้จะจรดปากการะยะสั้น กระทั่งล่าสุดสื่อเจ้าดังระบุว่าเขากำลังจะได้สัญญา 1 ปีจากอดีตสโมสรเนื่องจากกุนซือชาวฮอลแลนด์ประทับใจในความเป็นผู้นำของเขาตลอดจนความสามารถในการบุกขึ้นมาจากแดนหลังอีกทั้งผีแดงสามารถเสริมทัพในจุดนี้โดยไม่ต้องจ่ายค่าตัวนักเตะขณะที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับมีราฟาเอล วารานและลิซันโด มาร์ติเนสเป็นคู่หูเซนเตอร์ฮาล์ฟขณะที่วิกตอร์ ลินเดเลิฟเป็นตัวเลือกอันดับที่ 1 ในซุ้มข้างมานั่งสำรองส่วนในรายของแฮร์รี่ แม็กควายได้รับการคาดว่าจะโดนขายทิ้งเช่นเดียวกับเอริก ไบยี่โดยก่อนหน้านี้ฟิลโจนถูกลบออกจากทีมไปแล้ว ทั้งนี้นะครับจอห์นนี่ เอแวน ลงสนามให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในคราวแรกไปเกือบ 200 นัดและได้แชมป์พรีเมียร์ลีก 3 ครั้ง รวมถึงแชมป์แชมเปี้ยนลีกในปี 2008 แฟนปืนเฮสนัน ดาบิด ลายา โอเคซบอาร์เซนอล ทัพปืนใหญ่อาร์เซนอลนะครับกำลังจะได้แข้งใหม่อีกรายแล้ว โดยล่าสุดตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับดาบิด ลายา นายทวารจอมหนึบจากเบรนท์ฟอร์ดเรียบร้อยแล้ว ดาบิด ลายานะครับผู้รักษาประตูคนเก่งของเบรนท์ฟอร์ดบรรลุข้อตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับทัพปืนใหญ่อาร์เซนอลไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วตามรายงานข่าวของฟาบริซิโอ โรมาโนผู้สื่อข่าวแวดวงฟุตบอลที่เชื่อถือได้เมื่อวันอังคารที่ผ่านมาก่อนหน้านี้นะครับลายามีข่าวเกี่ยวโยงกับบาเยิร์นมิวนิกอย่างหนักทว่ากลับกลายเป็นทัพปืนใหญ่อาร์เซนอลของกุนซือมิเกลอาร์เตต้าที่กำลังจะปาดหน้าชิงตัว นายทวารทีมชาติสเปนวัย 27 ปีมาครอบครอง ล่าสุดนะครับโรมาโน่คอนเฟิร์มผ่านทวิตเตอร์ส่วนตัวว่าลายาตกลงสัญญากับอาร์เซนอลเรียบร้อยแล้ว ขณะที่เบรนท์ฟอร์ดก็ได้รับแจ้งถึงความประสงค์ที่อยากจะย้ายซบปืนใหญ่อาร์เซนอลจากตัวนักเตะแล้วเช่นกัน และตอนนี้เหลือแค่การเจรจาหาบทสรุปเรื่องค่าตัวระหว่างสองสโมสรเท่านั้น ซึ่งก็คาดว่าต่างฝ่ายต่างหวังจะปิดดีลนี้ให้โดยเร็วที่สุด ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ และพรุ่งนี้จะเป็นคอนเทนต์แบบไหนอะไรยังไง ฝากกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe พวกผมด้วย สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ